สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่อง EluForex นะคะ ซึ่งเป็นช่องที่รวบรวม broker ในตลาด Forex ต่างๆ เอาไว้มากมาย รวมไปถึงข่าวสารดีๆ ให้คุณได้ติดตามนะคะ สามารถเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้จากลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ ในปัจจุบันนะคะ หลายๆ คนแม้แต่คนใกล้ตัวของเราเองเนี่ยก็มักที่จะนิยมเทรด Forex กันนะคะ ไม่ว่าจะหันไปทางไหนคุยกับคนกลุ่มไหนทุกคนก็ล้วนแต่ให้ความสนใจในเรื่องของการลงทุนในตลาด Forex กันทั้งนั้นเลยค่ะ ถึงแม้ว่าการเทรด Forex จะมีมานานแล้วนะคะ แต่ว่ากระแสความนิยมในการเทรดก็ไม่เคยที่จะลดลงเลย ก็เพราะว่าสามารถที่จะทำกำไรได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วนะคะ และรู้ผลได้ไวด้วยทำให้นักลงทุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือเก่าหรือว่ามือใหม่เนี่ยก็เลือกที่จะลงทุนกับตลาด Forex ซึ่งมีทั้งคนที่เทรดได้และก็เทรดเสียนะคะ แต่ทำไมคนเหล่านี้ถึงยังอยู่ในตลาด Forex และทำไมคนทั่วโลกถึงเทรด Forex กันมากมายนะคะ และยิ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยก็มีโซเชียลเข้ามามากยิ่งขึ้น ก็ยิ่งมีคนสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นในบทความนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึง ห้า เหตุผลหลักๆเลยนะคะ ว่าทำไมคนไทยถึงชอบเทรด Forex กันค่ะ ในส่วนของเหตุผลข้อแรกนะคะ นั่นก็คือใช้เงินลงทุนไม่มากก็สามารถที่จะเทรด Forex ได้แล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าการเทรด Forex เนี่ยใช้เงินลงทุนไม่มากหากเปรียบเทียบกับการลงทุนในรูปแบบอื่นนะคะ ซึ่งเงินลงทุนหลักร้อยก็สามารถที่จะเทรด Forex ได้แล้ว และยังสามารถที่จะต่อยอดได้อีกด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีประสบการณ์ในการเทรดมากนักนะคะ ยังไม่กล้าที่จะเสี่ยงในการลงทุน ตรงนี้ก็สามารถที่จะทดลองเทรดได้นะคะ ซึ่งแต่ละ broker ก็จะมีระบบ demo รองรับอยู่นะคะ เป็นการฝึกฝนการเทรดและที่สำคัญเนี่ยเราก็ควรเลือกเทรดกับ broker ที่ไว้วางใจได้นะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเราได้ broker ดีเลือก broker ดีนะคะ ก็จะทำให้เรานั้นได้รับประสบการณ์และความรู้จากการเทรดควบคู่กันไปค่ะสองนะคะว่าทำไมคนไทยถึงชอบเทรดในตลาด Forex กันนะคะ ก็เพราะว่าตลาด Forex เนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆ และมีความมั่นคงสูง ซึ่งตรงนี้ก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตามกระแสโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ตรงนี้ก็สามารถที่จะซื้อขายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ มีอิสระในด้านของเวลา ซึ่งตรงนี้ก็ตอบโจทย์มากๆนะคะ ต่อความต้องการของนักลงทุน และไม่ว่าจะเป็นการสร้างรายได้เสริมนะคะ หรือว่าจะเป็นการประกอบอาชีพหลัก แถมยังมีเทรนในการเทรดต่างๆนะคะ ที่สามารถทำกำไรได้อยู่ตลอดเวลา ซึ่งในส่วนนี้นะคะ คุณก็สามารถที่จะเลือกได้เลยว่าจะใช้วิธีเทรดแบบไหนดีนะคะ ตลาด Forex เนี่ยก็ยังมี broker ที่รองรับนะคะ การเทรดอีกมากมายหลายร้อย broker เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของตลาด Forex ค่ะ สาม นะคะว่าทำไมคนไทยถึงชอบเทรด Forex นะคะ ก็เพราะว่ามีโปรแกรมต่างๆที่จะช่วยในการเทรด Forex หรือ อี เอ Expert Advisor นะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของอาการเทรดของคุณง่ายๆขึ้นนะคะ ในส่วนของ อี เอ หรือว่า Expert Advisor เนี่ยก็คือโปรแกรมที่จะช่วยในเรื่องของการเทรดนะคะ ซึ่งการที่จะใช้ อี เอ ได้นั้นเนี่ยคุณจะต้องมีเทคนิคในการเล่นนะคะ เพื่อที่จะไปจ้างโปรแกรมเมอร์ให้เขาเขียน อี เอ ตามรูปแบบที่คุณต้องการได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีโปรแกรมดีๆในการเทรดเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องนั่งเฝ้าหน้าจออยู่ตลอดทั้งวันนะคะ และในส่วนนี้นะคะ คุณก็ต้องศึกษาเรื่องของการใช้โปรแกรมให้ดีด้วยนะคะ เพื่อให้สามารถเทรด Forex ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็ได้กำไรมากกว่าเสียค่ะ ในส่วนของเหตุผลข้อที่สี่นะคะ ว่าทำไมคนไทยถึงชอบเทรด Forex กันนะคะ ก็เพราะว่าถึงแม้เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเทรด Forex ทำกำไรได้นะคะ ไม่ว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะคะ ก็สามารถที่จะทำกำไรได้ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะขาดทุนนะคะ เพียงแค่คุณเนี่ย ดูแนวโน้มของตลาดให้เป็นนะคะ เนื่องจากว่าการเทรด Forex เนี่ยสามารถที่จะทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นและก็ขาลงนะคะ มีการผันผวนของตลาดอยู่ตลอดเวลาตามปัจจัยรอบข้าง ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสนะคะที่จะทำกำไรได้อย่างรวดเร็ว แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าอาจที่จะขาดทุนได้อย่างรวดเร็วเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ คุณจะต้องดูทิศทางของกราฟให้เป็นด้วยนะคะ มันศึกษาหาประสบการณ์ในการเทรดให้เยอะๆ เพราะว่ามันจะเป็นการสร้างเทคนิคและก็รูปแบบในการเทรดเฉพาะตัวให้คุณได้ค่ะ และในส่วนของเหตุผลข้อที่ห้านะคะ ว่าทำไมคนไทยถึงชอบเทรด Forex ก็เพราะว่าตลาด Forex เนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะคะ แม้แต่ธนาคารกลางเองก็เถอะ เป็นตลาดเทรดค่าเงินที่มีขนาดใหญ่มากๆนะคะ ไม่มีใครเนี่ยที่สามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของตลาดได้ ซึ่งตลาด Forex นะคะ มีความคล่องตัวสูง เพราะว่ามีคนซื้อและก็คนขายเป็นจำนวนมาก ทำให้ปริมาณการซื้อขายสูงมากๆนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับการลงทุนประเภทอื่นตลาด Forex นะคะ เป็นตลาดอิสระ คุณสามารถที่จะทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนกับตลาด Forex ได้โดยตรงเลยนะคะ โดยไม่จำเป็นที่จะต้องผ่านตัวกลาง ซึ่งจะมีเพียงแค่ broker นะคะ ที่เป็นเหมือนคนอำนวยความสะดวก ให้คุณเข้าถึงตลาด Forex ได้ง่ายขึ้นนะคะ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะโดนโกง หรือว่าจะมีการล็อกผลอะไร เพราะไม่ว่าคุณจะขาดทุนหรือว่าจะได้กำไรนะคะ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของตัวคุณเองล้วนๆค่ะ และนี่ก็เป็นเพียงแค่ ห้า เหตุผลหลักๆเลยนะคะ ที่ทางเราได้ทำการยกมา ซึ่งอาจจะมีเหตุผลต่างๆมากมายกว่านี้นะคะ ว่าทำไมคนไทยถึงชอบเทรด Forex กัน ในส่วนนี้นะคะ ก็เพราะว่าการเทรด Forex เนี่ยสามารถที่จะทำกำไรให้เราได้นะคะ มีความมั่นคงและความปลอดภัยสูง มีระบบที่เชื่อถือได้นะคะ เพราะว่ามีการเชื่อมต่อกันแล้วทั่วโลก ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจในเรื่องของการลงทุนในตลาด Forex นะคะ แต่ว่ายังมีความลังเลอยู่ และก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเทรดดีหรือไม่นะคะ ก็ลองเริ่มกันดู แล้วคุณจะรู้ว่าการทำกำไรในตลาด Forex นั้นง่ายแค่ไหนนะคะ แต่ถึงยังไงการที่คุณจะเข้ามาในวงการนี้ คุณก็ต้องมีสตินะคะ และก็คอยเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลา ไม่ให้อารมณ์ร้อนและก็เกิดความโลภมากจนเกินไปนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณก็จะหมดตัวกับตลาด Forex ได้เช่นกัน จึงมีคำกล่าวที่ว่าการลงทุนมีความเสี่ยง แต่จะเสี่ยงกว่านั้นนะคะ ถ้าไม่รู้จักคิดจะลงทุนค่ะ และในส่วนนี้ก็สามารถสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติม และอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ broker ดีๆได้ ที่ Line ไอ ดี at eluforex เพราะ Eluforex จะช่วยเลือก broker ที่ดีที่สุดสำหรับคุณได้ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการติดตามข่าวสารดีๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ